นี่คือบริษัทต่างชาติที่เข้ามาในไทยตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ ห้า ผู้อยู่เบื้องหลังสินค้าในชีวิตประจำวันของเราตั้งแต่ลืมตาตื่นจนถึงเข้านอน โดยที่เราอ่ะอาจจะไม่เคยรู้จักชื่อของเขามาก่อน และนี่คือเรื่องราวของบริษัท DKSH บริษัทสัญชาติสวิสอายุกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ปี ผู้ช่วยพาแบรนด์ต่างประเทศบุกตลาดใหม่ๆแบบครบวงจร เรียกได้ว่าของใช้ในบ้านเราหลายชิ้นเนี่ยก็ได้บริษัทนี้แหละที่นำเข้ามา ย้อนกลับไปในปี หนึ่งแปดหกห้า ผู้ประกอบการชาวสวิส สาม คนที่ไม่ได้รู้จักกันมาก่อน ตัดสินใจเดินทางมายังเอเชีย เพื่อตามล่าความฝันในการขยายโอกาสทางการค้าใหม่ๆ พอมาถึงเอเชียเนี่ยก็แยกกันเปิดกลายเป็น สาม บริษัทอยู่ในญี่ปุ่น ฟิลิปปินส์และสิงคโปร์ ทั้ง สาม บริษัทเนี่ยขยายกิจการไปเรื่อยๆ จนเติบโตอย่างกว้างขวางไปทั่วเอเชีย ส่วนบริษัท Diethelm แอนด์ Co เนี่ยเข้ามาในไทยช่วงปี หนึ่งเก้าศูนย์หก สมัยรัชกาลที่ ห้า ถ้านับถึงตอนนี้เนี่ยก็ หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีมาแล้ว โดยเขาได้นำเข้าสินค้าหลากหลายจากยุโรปเนี่ยมาจัดจำหน่ายในไทย ทั้ง สาม บริษัทเนี่ยก็ดำเนินกิจการกันเรื่อยมา ก่อนที่จะควบรวมกิจการจนกลายเป็น DKSH แบบในปัจจุบัน แล้วอะไรที่ทำให้ DKSH เนี่ยเป็นบริษัทจัดจำหน่ายสินค้าที่แข็งแกร่งและอยู่มาได้เป็นร้อยปีขนาดนี้ ต้องบอกว่า DKSH เนี่ยไม่ได้มองตัวเองเป็น distributor แต่มองตัวเองเป็นผู้พาแบรนด์บุกตลาดใหม่ๆแบบครบวงจร อธิบายง่ายๆก่อนว่า distributor หรือผู้จัดจำหน่ายเนี่ยคือคนที่บริษัทแต่งตั้งให้ขายสินค้าในพื้นที่เฉพาะ โดย distributor เนี่ยก็จะต้องซื้อสินค้าจำนวนมากๆจากผู้ผลิตในต่างประเทศ แล้วก็นำไปขายต่อให้กับตัวแทนรายย่อยอีกที distributor เนี่ยก็เลยเป็นเหมือนพ่อค้าคนกลางในระบบ supply chain คือไม่ได้ติดต่อกับลูกค้าโดยตรง ก็เลยอาจจะไม่ได้เข้าใจผู้บริโภคจริงๆ แต่ DKSH เนี่ยเลือกที่จะข้ามจุดนั้น DKSH เนี่ยไม่ได้แค่ซื้อของมาขายต่อ แต่เป็นเหมือนคนที่ช่วยพาแบรนด์เข้ามาลุยตลาด ช่วยดูแลหลังบ้านออกแบบกลยุทธ์สร้างภาพลักษณ์และจัดการเรื่องช่องทางการขาย ด้วย insight ของลูกค้าในประเทศนั้นๆที่ DKSH มีอยู่ในมือและมีความเชี่ยวชาญมากกว่า ปัจจุบัน DKSH ดูแลสินค้า สี่ กลุ่มก็คือสินค้าอุปโภคบริโภค ผลิตภัณฑ์ดูแลสุขภาพ วัตถุดิบอุตสาหกรรม และเทคโนโลยี สิ่งที่ทำให้แบรนด์ระดับโลกเนี่ยไว้ใจ DKSH ให้ดูแลสินค้าของตัวเอง ไม่ใช่เพราะ DKSH มีชื่อเสียงมาอย่างยาวนาน แต่เพราะว่าเขาอะมีความเข้าใจในตลาดในแบบที่แบรนด์น่ะยังไม่เข้าใจ DKSH เข้าใจพฤติกรรมของผู้บริโภคในแต่ละประเทศ รู้สินค้าแบบเนี้ยควรเน้นจุดขายตรงไหน ขายใคร ขายที่ไหน เขารู้สินค้าตัวไหนขายดี สินค้าไหนที่ควรสต็อกเพิ่ม สินค้าไหนที่คนไม่นิยม ทำให้เขาสามารถจัดการการกระจายสินค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ แค่ในไทยเนี่ย DKSH ก็มีจุดกระจายสินค้ากว่า เก้าหมื่น จุด ครอบคลุมแทบทุกห้าง ร้านยา ร้านสะดวกซื้อ และโรงพยาบาลทั่วประเทศ ถ้าไม่เชื่อลองพลิกของใช้ในชีวิตประจำวันใกล้ตัวดู และอาจจะเจอว่ามีชื่อ DKSH เป็นผู้จัดจำหน่าย โดยที่คุณอาจจะไม่เคยสังเกตมาก่อน